หู้น้ำไหมพี่น้อง ดูครับ เต็มเลย โอ้ผมมาส่งรถคืนนั้นน่ะเยอะกว่านี้นะครับทุกคน สงสัยว่าเขาสูบออกแล้วด้วยนี่ ครับกับสวัสดีครับผมสวัสดี FC ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เอ็กซ์ ดัมซิ่งครับผม ตอนนี้เราก็ได้เดินทางมาถึงหน้างานแล้วครับหน้างานของเรากับแมมมอส ก็ใช้เวลาการเดินทางประมาณ1 ชั่วโมงครับโดยประมาณนะครับผม
ทางมีหลุมเยอะก็เดี๋ยวฮะ
ใช่ไหม
หลุมเยอะเลยที่เขาทำทาง
นี่ก็มาที่เดิมครับงานฝ่ายที่เราย้ายรุ่น10มานั่นแหละพี่น้องที่ย้ายมาตอนกลางคืนครับ ถ้า เส้นนี้ FC น่าจะจำได้นะว่าอยู่ที่ไหนครับ ฝ่ายหน้างานไหน แมมมอสกินหมูครับวันนี้60เที่ยวครับประมาณครับแต่ไม่รู้ว่าจะเกินหรือเปล่า แต่เขากะไว้ประมาณ60เที่ยวครับ
แป๊บเดียวครับ
ไม่ถึงครึ่งวันแล้วมั้งเย้ แต่วิ่งไม่ไกลนะครับวิ่งใกล้ๆครับ แต่ประเด็นว่าเราจะเอารถลงตรงไหนแค่นั้นเลย
ก็
แมคโครเขาอยู่นู่น
ลงที่สต็อกเลยครับ แต่เขาทำทางไว้เลยครับ
<coughs>
ลึกลงไปในทุ่งนาครับ
เหือ
ถอยลงจิ้มลงเลย
จมเท่านี้แหละมอส
นั่นแหละพี่ลงพอดีเลย
โอ้ เขาเริ่ม หว่านข้าวแล้วครับปั่นนาหว่านข้าวครับ
เขา เริ่มรวกเราแล้วครับ
ปุบเฉลา
เขาเล่นกับเพราะเขาเพราะกันแล้ว
นี่เราจะมาถมนี่เลย
ราย
ขาดเลยครับ
อยู่ไหม60 เที่ยว
ฮะ อยู่ข้างล่างอะเทไปมันก็เลยเจอดินนะได้เนี่ยมอน
ต้องเทไล่อย่างนี้ครับ
เทในนี่แหละจะถอยไปลึกเทในนี่ไล่ไป
ป๊าดทุกอย่าง
ดูน้ำดูระดับน้ำครับเกือบถึงถนนนะ ดูครับ โอ้พี่ดิดยังไม่มาเหรอ
หามา
ฮะ
คือสายเถอะ ยังไม่มาจริง
เดินทางมาถึงแล้วครับ คนขับแมคโครยังไม่มาเลยทุกคน จันดิดเรา มาถึงอย่างปลอดภัยครับ นี่แหละขุดจากนี่ครับเอาดินจากตรงนี้ นู่นแหละไปเทตรงนู้นครับที่มันขาดเห็นไหม วิ่งเทตรงนู้นแหละ นู่นแหละที่มันขาดที่เราบอกน้ำไว้แต่ก่อนครับ ขาดไปเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็รอคนขับรถแมคโครครับรถขับรถแมคโครยังไม่มาเลย เจ้าบ่อทอง โอ้ ตายสิ เฮ้ย น้ำมันไฮดรอลิกอะไรวะ ฮะ กระบอกเหรอ น่าจะเป็นกระบอกมั้งนี่ เอ๊ะคนขับแมคโครจะมาตอนไหนเนาะ ขุดหลุมไว้ทำไมนี่ <coughs> อู้น้ำออกเลยเหรอ ป๊าด รอคนขับรถแมคโครครับ รอต่อไป แล้วคนขับแมคโครจะมาตอนไหนจ๊ะ
ฮะ
แล้วคนขับแมคโครจะมาตอนไหน โอ้ดูปลาครับ เอ็งว่า คนขับแมคโครจะมาตอนไหนอ่ะ
ผมไม่รู้เหมือนกันพี่ทำไมเขาช้าจัง จะเสร็จไหม
เราโทรหาพี่ตินก่อน ว่าจะยังไงครับให้เขาโทรเร่งคนขับแมคโครให้
ไม่มาขอใหญ่ไปเขาดินมาดิ
โอเคครับเอาไว้เจอคลิปหน้าครับคลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ